สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พามาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะคะ หรือว่าผาหมออีแดงที่อยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะ วันนี้ ขณะนี้นะคะ 10 โมงแล้ว นี่ขนาด 10 โมงบรรยากาศด้านหลังนะคะ ยังคงมีหมอก ถ้าใครอยากจะมาดูบรรยากาศที่มีหมอกนะคะแต่จริงๆหมอกทะเลหมอกอะไรเงี้ยที่จะได้บรรยากาศจริงๆ ก็ประมาณตี 5 6 โมงเช้า7 โมงเนี้ยก็จะยังมีหมอกแบบอย่างสวยงามเลยนะคะ อันนี้ก็สายแล้วนะคะ เป็นสายๆของในช่วงวันเสาร์ช่วงนี้ ก็นักท่องเที่ยวก็จะยังไม่ค่อยเยอะนะคะ ในการที่จะมาท่องเที่ยวนะคะ วันนี้ได้มาเที่ยวที่ผาหมออีแดงนะคะ ก็ได้ไปเห็นหลายบรรยากาศนะคะ ทั้งบรรยากาศของ ทางขึ้นเขาพระวิหารที่จะไปตรงกัมพูชา แต่ปัจจุบันเนี้ยปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปเห็นประตูเหล็กที่ถูกล็อกบานประตูทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้ง กัมพูชาแล้วก็ทั้งประเทศไทยของเรานะคะ ซึ่ง เราจะได้ชมก็ต่อเมื่อเราต้องไปส่องกล้องที่ ผาหมออีแดงนะคะ ที่ตรงจุดข้างบนนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นจุดชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็ที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟสดนะคะ ซึ่งเป็นร้านค้าสวัสดิการของอุทยานแห่งชาติตรงนี้นะคะ วันนี้ดื่มกาแฟน่าจะเป็นเอสเปรสโซ่นะคะ เป็นเอสเปรสโซ่นะคะ นอกจากที่เราจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ แล้วก็กาแฟ อร่อยๆนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสอุดหนุนนะคะ อุดหนุนผ้าของ ศรีสะเกษของเรานะคะ อันนี้สีเขียวเขียวเขียวขาวนะคะ เป็นผ้าตะหม่องนะคะ <laughs> ถ้าบ้านเราเอิ้นผ้าตะหม่องนะคะ เขียวขาวเป็นผ้าพันคอ150 บาทเองนะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนของศรีสะเกษบ้านเรานะคะ เป็นร้านขายของที่ระลึกอยู่ที่ตรงกาแฟสดนะคะ ก็ฝากเชิญชวนนะคะ พี่น้องชาวไทยหรือว่าชาวต่างประเทศตอนนี้เราเปิดประเทศแล้วนะคะ ก็อยากจะให้มาเที่ยวชม โดยเฉพาะที่บ้านเราศรีสะเกษนะคะอำเภอกันทรลักษ์นะคะ บรรยากาศของการท่องเที่ยวตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็การผ่อนคลายของสถานการณ์โรคติดต่อหรือว่าโรคโควิด เราก็ผ่อนคลายมามากแล้วนะคะ ก็มีดิฉันเจอลิงค่ะ คุณผู้ชมดิฉันกลัว <laughs> อยู่ ลิงมาแบบเป็นจุดให้อาหารลิงนะคะ <laughs> มันไม่มีอะไรแล้ว <laughs> มันเป็นเศษทิชชู่เธอจะมากินอะไร ฉันไม่ได้ให้อาหาร <laughs> บรรยากาศสดๆค่ะ <laughs> ดีลิงไม่มาขย้ำหัวดิฉันค่ะ คุณผู้ชมขออนุญาตนะคะ เราไม่ได้ให้อาหารลิงค่ะ แต่ว่าลิงจะมาหยุมหัวเรา แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวศรีสะเกษบ้านเรานะคะ มีผ้าพันคอกลัวลุมอยู่ลิงหยุมหัวนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ